สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีช่องโดมน้อยผ้าไทยครับ มื้อนี้โดมน้อยผ้าไทย อย่าลืมนะพี่น้อง โดมน้อยผ้าไทยครับ ช่องโดมน้อยผ้าไทย ทางช่องยูทูบ ฝากติดตาม ฝากติดตามผลงานให้เด้อครับเด้อ บ่เป็นสิว่าเป็นผ้าแจ็คเก็ต ผ้าผู้ไทย เสื้อผู้ไทยเฮาก็ตัดนะครับ เป็นผ้าถุงป้ายเราก็ตัดหลายๆ รูปแบบนะครับ จั่งใดก็ขอขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนเนาะนะครับ อย่าลืมว่าผ้า เฮามักแบบใดเฮาก็สั่งแบบนั้นเนาะครับเนาะ แต่ว่ามื้อนี้มาเบิ่งว่าแม่โดมลาวสิไปไส ลาวบ่ตัดผ้า แม่โดมลาวบ่ตัดผ้า ลาวสิไปไส เฮามาติดตาม ลาวสิมาห่อกับข้าวเด้ นี่ ลาวสิมาห่อเอาข้าว สิมาห่อเอาข้าว ลาวมาห่อเอาข้าว เพื่อสิไปไส ทุกคนต้องติดตาม ได้แล้วพี่น้อง นี่พี่น้อง ซุปบักมี่ ซุปบักมี่กับปลาทอดนะครับ ซุปบักมี่กับปลาทอด แม่โดม แม่โดมน้อยลาวสิไปไสบัดนี้ ตามไปเบิ่งกันนะ ตามไป ตามไปพี่น้อง ลาวบ่ตัดผ้าบัดนี้ มื้อนี้แม่โดมน้อยบ่ตัดผ้า แต่ว่าสิไปสมัครงานหม่องใหม่ สิไปสมัครงานหม่องใหม่ เพิ่นสิรับบ่ เอา ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามครับ